สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง น้องเมษานะคะ น้องเมษาหาย เดี๋ยวเราจะไป ให้น้องกินวิตามินซีนะคะ ตามที่คุณหมอสั่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็ได้กินวิตามินซีกับเกลือแร่ทุกวัน นะคะ เมษามานี่หน่อยลูก กินไปดิ แอบเล่นอยู่ข้างหลังคุณแม่นะคะ อุ๊ย ชนขากล้อง ก็อาจจะได้ยินเสียงรถบรรทุกบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีรถ 6 ล้อเล็กมาวิ่งดิน เรา กำลังคุยกับพ่ออยู่ว่าเราจะเอาดินให้ลงให้ ลูกชายไหม เพราะว่าต้องรื้อคอกฝั่งหนึ่งนะคะ การที่จะเอาดินเข้ามาให้เปลี่ยนดินให้น้องใหม่นะคะ นี่ เมษาครับ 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 อยู่ไหนลูก เมษาครับ เมษาครับ กินวิตามินซีเลยลูก มาแล้วลูกมา มา มาแล้วลูกมา มากินวิตามินซีแล้วลูก ก็กินวิตามินซีแล้วนะคะ พื้นเท้าก็ยังลอกอยู่นะคะ แต่ อาการลอกก็ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เสียงกินวิตามินซี โอ้ เป็นไรลูก ฮะ โอ้ อร่อยเหรอลูก ถนนนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็ช่วงเช้าๆเย็นๆนะคะ ช้างจะผ่านเยอะมาก รถก็เยอะค่ะ ทำอะไรนะลูก ฮะ หนูทำอะไรครับ เจ้าอ้วนนะคะ เจ้าอ้วนเด็กขี้อ้อน เอาแต่ใจ กินไม่ทันใจก็โวยวาย พี่ป้อนกล้วยไม่ทันก็โวยวาย เดี๋ยวใส่คอนะลูก ใส่คอไปอยู่กับแม่พลอยข้างนอก เดี๋ยว แม่จะให้พ่อเอาดินมาใส่ให้ โอเค เพื่อเท้าหนูจะได้หาย โอเคเนาะ อย่าดื้อสิน้องเมษาก็จะมีเสื้อมีกระเป๋านะคะ แล้วก็มีวัตถุมงคลหลายอย่างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็แอด โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์สาวจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าเข้า ID LINE ไปก็ได้นะคะ แต่ ตอนนี้ ก็ขอบคุณ FC คนสวยนะคะ ที่ ช่วยสอน ช่วยแนะนำ การทำหน้าปก นะคะ การตัดต่อวิดีโอกำลังเรียนรู้การใส่เอฟเฟกต์ การทำอะไรนะ แคปชั่นต่างๆนะคะกำลัง เรียนรู้เพื่อที่ว่าจะได้ ทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำแนะนำนะคะ ที่มี ให้ที่ แนะนำมาว่าคุณ แม่ทำแบบนั้น คุณแม่ทำแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณ คนสวยมากๆนะคะ ที่ทำ ปกคลิปสวยๆให้น้องเมษานะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มี ทุกท่านช่วยก็ เอาจริงๆว่า สาวทำไม่เป็นค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเรียนรู้ แม้กระทั่งโทรศัพท์ก็ จะ ดูได้แค่ เข้าเฟซเลื่อนๆเลื่อนๆดูเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆอย่างที่ทุกท่านมอบให้นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ยามที่ท้อหรือมีปัญหาก็ทุกท่านก็ยังไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าก็ยังให้กำลังใจ สาวและครอบครัว มาตลอดนะคะ เดี๋ยวจะมีให้โหวตว่าจะให้น้องเมษาทำอะไรนะคะ คุณพ่อบอกให้โหวตได้1รายการนะคะ อันไหนได้เสียงโหวตมากที่สุด นะคะ น้องเมษาก็จะได้ไปทำ กิจกรรมอันที่ FC ทุกท่านโหวตมานะคะ เดี๋ยวจะให้เข้าไปโหวตที่ชุมชนนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของน้องเมษามาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ ไม่ทิ้งกัน นะคะ แล้วก็ความรักความเมตตาทุกท่านที่มีให้ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีทุกท่าน สาวก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ช่องช้างทุกช่องด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องเมษาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไรทรายนะ